ไม่มีตัวป่วนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็โทรศัพท์กันเข้ามานะ
อืม ครับ อืม ครับอ่ะก็สายต่อไปนะครับ อืม
นี่ท่านเรียกร้องมานะอยากให้พูดเรื่องนี้กันนะ
อืม คุณน้ำเพชรฮะสวัสดีครับคุณน้ำเพชรครับ คุณน้ำเพชรครับ
คุณเพชร
ครับ
ครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อได้ยินเลยใช่ไหม
ได้ยินต้องตะโกนหน่อยแล้วก็จะค่อยๆได้ยิน
ครับผม
อ่า เป็นยังไงมั่ง
ถูกใจแล้ววันนี้ของแพงอ่ะเป็นไงแพงมันมีอะไร
<laughs> ใช่ใช่
คืบหน้าอย่างที่พูดทุกวันอยู่บ้าง
ใช่ผมเอาความจริงครับผมไม่ได้ผักชีโรยหน้าที่ผมรู้คือผม
อืม อืม
ผักชี 60
รู้จากความจริง
ดีแล้วจะทำให้ผักชีมันลดลงบ้างอ่า
บาทนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ถ้าความจริงมันเปิดเผยอย่างนี้มันอย่างเงี้ยครับมันคนเรามันหนีความจริงไม่ได้หรอกครับพี่
เขา
ถึง
อืม
บอกว่าขึ้น 2% นะตีไปตรวจตลาดบอกขึ้นแค่
คุณจะสร้างภาพ
2% มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย
นะฮะ ได้แหละรัฐมนตรีเขารวยครับเขามี
เอาตรวจตลาดนะไม่รู้ได้ไงหรอเขามีข้อมูลรายงานและข้าราชการก็รายงานทุกวันทุกวันน่ะ
อาจจะกินของประชาชน ไม่ใช่หรอกแก ไม่
อืม
เขาก็ต้องตอบอย่างนั้นแล้วตอบกลับมาผมก็ไม่เห็นเข้าประเด็นอะไรที่พี่สอบถามมาอยู่ผมก็ดูอยู่เขาตอบไป
อ่า อืม
โซนนิ่ง
คุณน้ำเพชรไปตลาดเนี่ยไปเจออะไรที่มันแพงกว่าปกติมั่งที่คุณน้ำเพชรว่ามันทำไมแพงขนาดนี้
โอ้โหพี่มันทุกอย่างพี่ค่าครองชีพแม้แต่ไข่แม้แต่อะไรแล้วจะขึ้นแก๊สเนี่ยผมขายแก๊สอยู่เนี่ย
ครับ อืม ไข่ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเหรอเพราะว่าเห็นราคามันก็ไม่ได้ขยับเหมือนกับช่วงที่ผ่านมา
ไม่ พี่ครับมันเป็นอุปทานของคนนะพี่ไปเข้าใจไหมคือว่าสิ่งหนึ่งขึ้นมันจะต้องขึ้นตามมาพี่ตลาดมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ครับ
มันจะขึ้น
อืม
ผักชีต้นหอมหมูเนื้ออะไรประมาณนี้มันจะขึ้นมาหมดเลยครับพี่มันทุกอย่างมันจะขึ้นแล้วมันจะมาตกอยู่กับประชาชนนะครับพี่
อืม
เอาอย่างที่ถ้าคุณอ้างว่าน้ำมันไม่กระทบแก๊สไม่กระทบ มันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะนี่ต้นทุนพ่อค้าเขาไม่ได้ขายเพื่อขาดทุนนะครับพี่เข้าใจไหมเขาขายเขาต้องเอากำไรเป็นต่อๆกันมาแต่รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างนี้คือต้นหลัก
ครับ อืมอืม
ต้นน้ำคือน้ำมันกับแก๊สเนี่ยครับการค้าขายการตลาดอะครับพี่
อืมอืม
แต่เขามาขึ้นตัวนี้แล้วทุกอย่างมันขึ้นหมดอะพ่อค้าคนหนึ่งขึ้นไป 5 บาท10 บาทอะไร
อ๋อก็คือเพราะตัวต้นน้ำเนี่ยมันขึ้นมันก็เลยทำให้ต้นทุนมันสูงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้ว
อย่างคุณน้ำเพชรเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยมันได้รับผลกระทบอะไรมั่งตอนเนี้ย
ผมก็โยนภาระไปให้ประชาชนแหละครับ
อืม
ใช่ไหมผมขึ้นแก๊สผมก็ต้องขึ้นรัฐบาลขึ้นมาผมก็ขึ้นต่อไปอีกทอดหนึ่งก็ได้กำไรเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
มันก็เป็นอยู่อย่างนี้การตลาดนะครับ
ครับแล้วถูก
คือ
ใช่ไหมมัน
ชาวบ้านเขาโวยมั้งไหมบอกทำไมขายแพงจังเลย
คน
โอ้โหพี่โวยวายมันก็ผมก็เขาเข้าใจเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเพราะว่านี่มันไม่ใช่เรากำหนดราคาเป็นเพราะรัฐบาลกำหนดราคา
ทำไมขาย อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วเพราะรัฐบาลก็รู้ๆอยู่ปตทปีกำไรกี่แสนล้านแต่พอ
ครับ
อืมอืมอืม
มาเอาแค่ตรงนี้มาอ้าง
แสนกว่าล้านเองแม่
ครับครับ
กี่แสนล้านที่ไหน
อื
<laughs> เป็น
อ่ะ
มอ่ะเอาละขอบคุณครับคุณน้ำเพชรครับพอดีมีสายรอนะขอบพระคุณนะครับ
แสนล้านพี่เป็นแสนล้าน ครับครับครับ
คุณชิงชัยครับ
สวัสดีครับคุณชิงชัยครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธานที่เคารพครับ
อืม ที่อุดรเป็นยังไงบ้างค่าครองชีพก็ดีสินค้าเกษตรก็ดีที่นั่นเป็นยังไง
เป็นไงพอ
ค่าครองชีพ ของไม่ได้แพงอย่างที่คิดชาวบ้านคิดไปเอง
ชาวบ้านคิดไปเองใช่ไหม
อืมชาวบ้านคิดไปเองอ๋อ
คิดได้ยังไงท่านรัฐมนตรี
ท่าน
อ๋อ
ไม่มาลงมาเดินอยากให้มาเดินตลาดแถวบ้านผมดูสิครับท่านรองนายก
ก็ไปตรวจตลาดก็ไม่ได้คิดนะก็ไปตรวจตลาด
อืม
มันจะเห็นอะไรที่บ้านคุณชิงชัย
แหม ราคาอะไรที่มันแพงก็ซื้อที่มันของถูกมาสิอย่างสมัยอดีตนายกสมัครสุนทรเวชก็ยังแนะนำเลยเอาโครงไก่
เราจะกระชาก
ต้มใส่ต้มไก่แกงใส่ ต้ม
ฟั
ฟักอ่ะ
กกับแพงนะ
มันก็ได้มีทั้งโปรตีนมีทั้งได้วิตามินได้อะไรต่ออะไร
ท่านประธานครับ
ครับ
เราจะกระชากค่าครองชีพลง
นะ ไม่กระชากยางพาราไง
ที่ไหนได้มีแต่กระชากขึ้นครับ
คือกระชากแล้วเราปรากฏว่ามันกระชากกลับเนี่ยมันแรงกว่า
กระชากผิดนะกระชากผิด
มันกระชากขึ้นตั้งแต่นโยบายออกมาเลยครับตั้งแต่ยังไม่ทันเลือกตั้งมันขึ้นไปล่วงหน้าแล้วครับ
ขึ้นไปรับก่อนเลยนะ
ขึ้นรับก่อนเลยรองรับก่อนเลยตั้งแต่นโยบาย300
อ๋อ
บาท
ครับ
ครับผมมันขึ้นก่อนจะเลือกตั้งแล้ว
ทำไมตลาดมันรู้ขนาดนั้นเลยว่าพรรคนี้จะต้องชนะมันก็เลยต้องขยับขึ้นไปรอตั้งแต่
โอ้โห
ยังไม่เลือกตั้งเลยเหรอ
คุณจะเอาชนะอย่างเดียวคุณไม่มองว่าประชาชนเขาจะ อยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้
อ๋อ
ท่านประธานครับค่าแรง300
อืม
บาท
อืม
เนื้อหมู140เนื้อวัว260
อืม
ค่าแรง 300 บาทคิด
260แล้ว
มันขึ้นเยอะไหมขึ้นมากกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเยอะไหมคุณชิงชัย
ดูสิครับท่าน ขึ้นขยับขึ้นเยอะครับ
อ่า
อืม
ขึ้นแบบชัดเจนเลยใช่ไหมไม่ใช่ 2% อย่างที่ท่านรองว่านะ
ปีที่แล้วไม่เท่าไหร่ปีนี้ขึ้นมากเลยครับ ครับผมขึ้นครับ
อ๋อ
ยิ่งจะขึ้นไปอีกครับอีกหน่อยไอ้ค่าก๊าซอะไรขึ้นมาขยับขึ้นอีกแล้ว
อืม อืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นทุกอย่างแพงทั้งแผ่นดินนี่มันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าค้านทุกเรื่องนะครับเท่าที่ผมดู
ครับ
มาเดินตลาดดูสิครับเดินตลาดซื้อกับข้าวดูสิครับท่านรัฐมนตรีลองมาเดินตลาดซื้อกับข้าวซื้อผักซื้ออะไรดู
อืม ท่านก็เดินมาแล้วท่านบอกเดินมาแล้ววันก่อนนี่ก็ไปเดินอยู่
ไปเดินตลาดไหนครับแม่ค้าตลาดไหนที่เขาบอกท่านเนี่ย
มี
ผมอยากทราบเลยตลาดไหนครับ
<laughs> ก็มีคนพยายามตั้งข้อสังเกตเหมือนกันบอกจะไปตลาดนะอย่าบอกล่วงหน้าอยู่ๆไปเลยแล้วไม่ต้องเอาบรรดาคนใกล้ชิดไปคือเดินด้วยตัวเองอ่ะ
โอ
อืมอ่ะ
้
แล้วจะเห็นข้อเท็จจริงนะ
ขอบคุณนะคุณชิงชัยครับ
แพงทั้งแผ่นดินครับท่านประธานครับ
ครับ
แพงนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะ
ครับผม
คุณเสครับคุณเสครับ
คุณเสครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงฮะได้ใช้ของถูกของแพงเกี่ยวข้องอะไรกับของถูกของแพงอะไรหรือเปล่า
มันก็มีผลมา
มีผลนะ
ครับ ครับผมเพราะว่า
ปกติทำมาหากินอะไรอยู่ฮะ
ฮะค้าขายครับ
ค้าขายไม่เดือดร้อนอยู่แล้วซื้อมาขายไป
ครับ คือมาขายไปกันใช่มันก็มีผลกับชาวบ้านเนี่ย
แต่มีผลกับชาวบ้าน
มันก็ทำให้เราค้าขายตกลงหน่อย
อ๋ออะไรบ้างที่ค้าขายตกตอนเนี้ย
ฮะ ไอ้พวกก่อสร้างไง
อ๋อ
อืมก็ขายก่อสร้างอยู่
อืม
ชาวบ้านไม่ค่อยสร้างบ้านนะ
ครับ มันก็สร้างอยู่แต่มันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ของมันเป็น
ฝีมือของรัฐบาลเป็นยังไงบ้างเสในแก้การแก้ไขปัญหาเรื่องค่าครองชีพก็ดีเรื่องสินค้าเกษตรก็ดีในมุมของเสเนี่ย100ให้สอบผ่านสักกี่คะแนน
นะ อ๋ออ่อนไปหน่อย ไม่ผ่าน 50-50ยังไม่ผ่าน
50-50
ครับผม
อ๋อ
น่าถือว่าคาบเส้นนะ
ครับเส้น
ครับเส้น
เรามีข้อแนะนำรัฐบาลไหมสมมติรัฐบาลชมรายการนี้อยู่บอกอ้าว
คือ
มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยากให้แก้เนี่ยแก้ยังไงบ้างสมมติรัฐมนตรีบอกไม่เอาแล้วที่ปรึกษาไม่ฟังที่ปรึกษาแล้วจะฟังประชาชนเนี่ยคุณเสจะแนะนำยังไง
ผมอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาจริงจังนะ
อ๋อ
คือมองที่จุดใช่ไหม
ครับ
อย่ามาคิดแต่ทะเลาะกันอย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่เขาก็บอกจริงจังก็จริงจังในการแก้ไขปัญหาลงตรวจตลาดฟังรายงานทุกวัน
สมมติว่า มันไม่ใช่
อ๋อไม่ได้เอาเวลาไปดูแมนยูไม่ได้ไปดูเชลซีสักหน่อยเนี่ยก็รับฟังรายงานทุกวันอ่ะ
คือเหมือน ครับตอนนี้เหมือนไม่ต้องสนใจจำนำข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทำไมรัฐบาลคิดดีแต่มันทำไม่ดี ใช่ไหม
แต่อย่างน้อยเขาก็ให้คืนให้
คิด
15,000 แล้วนะจำนำข้าวนะ
25,000เนี่ย เมื่อสินค้ามันล้นน่ะจะไปทางไหน
ครับ
คิดแต่ไม่ทำ
คิดแต่ไม่ทำ
คิดไม่ทันแล้วนะ
คิด
คิดไม่ทัน
เช่นว่าอยากจะให้ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย หันไปเปลี่ยนตัวอื่นบ้างแต่เราต้อง ช่วยเหลือ ใช่ไหมเบื้องต้นต้องช่วยครับ
ครับ
จำนำข้าวอย่างเงี้ยอยู่ๆประกาศตู้มมา 15,000ข้าวมันลดมันเต็มตลาดแล้วล้นแล้ว ทำไมไม่ช่วยให้ทำสินค้าตัวอื่น ผลิตตัวอื่นขึ้นมาแล้วก็ มีนโยบายว่าช่วยเบื้องต้นก่อนเลย คุณเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับครับ
เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็มีว่าจะช่วยเบื้องต้นเท่าไหร่เพื่อ
เอาก็น่าสนใจน่าสนใจนะก็คือให้มีการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยนะเอาละขอบพระคุณนะครับคุณเสฮะขอบพระคุณนะครับ
ให้ เขาจะได้ ช่วยว่า ครับผม
ครับก่อนหลังโทรมาใหม่นะพอดีมีสายรอนะครับคุณเนตรครับสวัสดีครับ
เนตรครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเนตรโทรจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อปทุมธานีครับ
อ๋อจากปทุมธานีปทุมธานีตอนนี้เดือดร้อนเรื่องหรือเปล่าเรื่องค่าครองชีพเรื่องสินค้าเกษตรเรื่อง
ปทุมธานี เรื่องผักชีที่เห็นเนี่ยผักชีเนี่ย60 บาทเนี่ยเดือดร้อนไหมฮะ
อ๋อครับก็ดูว่า ค่าครองชีพน่าจะแพงขึ้นนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรพวกผักเนี่ย เท่าที่ผมทำมาผมทำเกษตรอยู่เลยนะครับ
อ๋อ
ต้นทุนจากการเกษตรเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะแรงงานเนี่ย เดี๋ยวนี้แรงงานคนไทยเลยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่300อย่างที่รัฐบาลพูดนะ วันหนึ่งต้องได้ถึง500 ถึง 700 บาทต่อวัน
อ๋อต่อคนเหรอฮะ
700 เลยเหรอ
ต่อคนครับเป็นงานเหมาอะเป็นส่วนใหญ่เป็นงานเหมา
นี่คุณเนตรทำอะไรฮะทำ
อ๋อ
การเกษตรอะไรฮะ
ผมทำพวกผักครับผักผลไม้ฮะ
อ๋อเอ๊ะทำไมต้นทุนหรือค่าแรงมันสูงขนาดนั้นคุณเนตรเพราะว่ามันเป็นฝีมือเฉพาะเหรอหรือว่ายังไงฮะ
อย่างถั่วฝักยาว อย่างถั่วฝักยาว อย่างถั่วฝักยาวนะครับผมเอาง่ายๆอย่างถั่วฝักยาวเนี่ย
ครับ
ถั่วฝักยาวฝักนึงเนี่ย เก็บมาหนึ่งเที่ยวเนี่ยต้องใช้ จับสัมผัสมัน5 ครั้งนะครับถึงจะขายตลาดได้ เก็บมาเสร็จแล้วเอามาแต่งเสร็จเอามามัดมัดก็ต้องมาชักเป็นไซส์ๆนี่คือต้นทุนทั้งนั้นเลย
อืม
อ๋อคือมันมีกระบวนการหลายขั้นตอนซึ่งแต่ละขั้นตอนก็ต้องก็หมายถึงต้นทุน
นะครับ ถูกต้องครับ แล้ว อาชีพเกษตรกรเนี่ย
อ่า
รัฐบาลมองแต่นาข้าวผมว่าข้าวนะครับคุณกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับคุณต้องกินผักด้วย
ครับ อืมกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้เลยเดี๋ยวเบาหวานกินเลยนะตายแน่เลย
ใช่ไหมครับนี่คนทำผักน้อย อ่ะ คุณทำผัก
ต้องกินผักกินผลไม้โดยเฉพาะยิ่งผักเนี่ย
ใช่ครับแล้วผักเนี่ย
เออ
แต่ว่าไปดูที่ตลาดคุณเนตรนะทำไมผักมันราคามันสูงจังเลย
คุณผลิตมาน้อย อ๋อสูงสิครับเพราะว่าพ่อค้าคนกลางเขาต้องมีกำไรในการขนส่งอยู่แล้วเพราะว่าอย่างค่าน้ำมันค่าผ่อนรถอะไรพวกนี้เขาแน่นอนอยู่แล้วและ
อ่า
ครับ
จังหวะที่มันของมันตายเขาขาดทุนเขาก็ต้องมาฟันกันตรงนี้อยู่แล้ว เป็นของ
อืม
อืม
ธรรมชาติครับ
ครับ
แล้วพื้นที่การเพาะปลูกมันน้อยลงครับเพราะว่ารัฐบาลประกันแบบ15,000เรื่องข้าวทุกคนล้มที่ทำนาเพราะว่าทำนาได้มากกว่า และที่ไอ้ที่บอกว่าไร่ละ9,000ต้นทุนนะครับ4,000ถึง6,000เท่านั้นแหละถ้าที่ผมเห็นมาเนี่ย
ใช่ เอาละฮะ
อืม
รัฐบาลไม่ได้มองว่า มองแต่ชาวนาแต่ไม่ได้มองชาวสวนหรือชาวไร่ที่เขาทำผักให้คุณกินกับข้าวคุณกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ นับจากนี้ไปสงสัยจะมองแล้วล่ะวันนี้ฟังจากคุณเนตรพูดเดี๋ยวสงสัยมองแล้วล่ะต้องมองแล้วนะ
ครับ
มันก็มีขั้นตอนมีอะไรเยอะซึ่งเราก็คาดคิดไม่ถึงนะ
ใช่ครับเรามันต้องไปควบคู่ครับระหว่างข้าวกับข้าวใช่ไหมครับคุณกินข้าวอย่างเดียวคุณไม่มีกับข้าวคุณกินได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ต้องกินกับข้าวแล้วขอบคุณครับคุณเนตรฮะ
ครับ ครับผม
ก็ให้กำลังใจกันนะให้กำลังใจนะขอบพระคุณนะครับคุณเนตรครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
คุณวันชัยฮะคุณวันชัยฮะ
สวัสดีครับ คุณวันชัยครับสวัสดีครับ
อ้าวสายตัดไปแล้วนะ
คุณวันชัยครับแหมใจน้อยจังเลยคุณวันชัยที่อ่างทองใช่ไหม
ไม่แน่ใจฮะรบกวนโทรกลับมาใหม่นะครับ
แหม โทรเข้ามาอีกทีนะคุณวันชัยนะแหมใจน้อยไปได้เนี่ยรอสักเล็กน้อยเนี่ยครับปรากฏว่า สายหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราพักกันดีกว่าฮะเดี๋ยวกลับมาครับ